ปลาดุก เออ ปลาดุกครับเว้ย เบาดิ ปลาดุกเลี้ยงเหรอ
ไปน้ำเก็บ
แม่ละ ปลาดุกเลี้ยงแล้วบ่มี
กินบ่กินบ่
ที่มันจะได้เนี่ย มันก็หักตัวบัดนี้
เพิ่นก็ว่าก็อยู่นำหินบ่ บ่ทันฮู้เด้อ ไผ ลง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลง เพิ่นบ่พร้อม ครอบครัวบ่พร้อม ไอ้เหมียวก็ว่าบ่ให้ลง
ไก่
จับ บ่มี บัว คำนี้ล่ะนะ ก็ว่าบ่มี เหมียวว่าจังใด หัวเด็ดตีนขาดก็บ่
บัว
บ่ลงพุ่นล่ะ ว่าจะนี่มีไงอัดก็มาเว้า คันให้ลงเองน่ะ ลงเองน่ะ นายกน้อยมาสนับสนุนให้คือให้หยังทุกอย่าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คันบ่มีลง เขาให้คืนหมด บ่ลง
วัน วัน เด้ เด้
มีคนมาสนับสนุน
เอามานี่ เอามานี่ อย่าไปไปถนน เอามานี่ เอามานี่ เข้ามาข้างใน
เอา เอา
หกคน ไปคุณ หกไหม สอง
เอา เอา เอา
บ่ได้ลงนะ พ่อใหญ่อัดบังคับ
เอา
ให้ลง ลูกบ่ให้พ่อใหญ่อัดลง คันพ่อใหญ่อัดลง ตุ้มตาเตี้ยน่ะ เขียนบัตรสนเท่ห์ไว้เลย
ไป ไป โน่
บ่ให้พ่อใหญ่อัดลง เพราะว่าเขามีแล้ว เขาบ่อยากให้ลง เพราะว่าเขาสิยกหินให้ขึ้นนายก ก็สิสนับสนุนซอยงานซอยหยังหมดครอบครัวค่ะหินขึ้น แต่ว่าถ้าพ่อใหญ่อัดขึ้น เขียนบัตรสนเท่ห์ เป็นโมฆะ บ่ให้พ่อ บ่ให้พ่อเลย พ่อเฒ่าเล่นการเมือง เป็นรองได้ แต่ว่าบ่ให้เป็นนายก
ไป จ้องจับ ไป เดี๋ยวคุณนะ คุณโดน เดี๋ยวคุณโดน นู่น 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 ไป
เขาได้แล้วเหรอ เขาก็บ่ยากคือกัน เขาสิเรียกใครเป็นรองเป็นเลขา
บอลเจ็บ บอลเจ็บ บอลนี่
เขาให้ เขามี
แล้วมะนาว
ยอมเอา
บัว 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 บัวหน่อย ขอหน่อย น้อง ขอหน่อย
อะไร เล่นด้วยกันแป๊บนึงทะเลาะกันอะไรเนี่ย ของเล่นเยอะแยะไปไม่เล่น นี่ นี่ไง เนี่ย แบ็คโฮเยอะแยะ 10 ล้อเยอะแยะเนี่ย เด็ดตามเยอะแยะเนี่ย อะไรกับบอล
บัว
เออ
ดำเนี่ย
เออ ก็เล่นด้วยกันลูก ลูกก็เล่นที่ไปไง ฮะ
บัว บัว
เออ